ฝนตกแล้วนะคะ
ใช่เห็นไหม ใครใครเห็นไหมแบบนี้
วันนี้คืออากาศแบบไม่ค่อยดีเลยค่ะอืมพรุ่งนี้พายุเข้าเลย
行くぞって。
ไปต่อ
うん。
วัวข้างหน้ามีวัวโอ้โห หมอกเลย
すごい。いや、これ言うないメイクใช่ไหม
ใช่ อยู่บนเมฆมากอะทุกคน
ไม่เห็น
คือมองไม่เห็นอะไรเลยนะเนี่ย
ข้างหลังไม่เห็น うわ。
พอมาถึงจุดที่เอกับทากาอยากมา
อากาศดีแล้ว
แดดออกเลยอะทุกคน โอ
見て、めっちゃ綺麗やん。
้
ごひゃくメートル先、県道ひゃくじゅういち号。
あら。すごいな。
นี่ไกลเมะ
あ、これ主役の。
ห้าร้อย
うん。ครับ
ที่นี่เสียค่าจอดรถด้วยนะคะห้าร้อยเยน
ทุกคนดูสวยมากไหมครับ
เหมือนอยู่ต่างประเทศอะทากะ
ใช่ไหม
ว่าไหม
อืม
สวยเนาะ
หา
สวยมาก ไปเลย วันนี้ขี่ม้าปิดนะทุกคน
เดี๋ยวคิดว่าเมฆหาย
เมฆลอยใช่ไหมเออเออ
เออ ほらほらほら
งั้นเราไปเดินตรงนั้นก่อนไหม
เห็นเร็วเห็นเร็ว
ตอนนี้เอกับทากาพานัตโตจังไปรอที่รถนะคะ ก็เดินมา
うん
ชมวิวกันสองคน
すごいねすごいね
สุดยอด กี่ขี่ม้าเยอะมาก ข้างหน้าตรงนี้เป็นภูเขาไฟที่ยังสามารถปะทุได้อยู่นะคะ คือยังระเบิดได้อะทุกคน แต่วันนี้อากาศไม่ดีนะคะ เข้าไปดูไม่ได้
นุ่มชื่ออาโซคาซังคาโกภูเขาไฟยังไม่เสียชีวิตครับภาษาตะกะ ถ้าการที่ไปไหมเอจัง
ทากะหมายความว่าภูเขาไฟข้างหลังนี้นะคะ ยังสามารถที่จะพร้อมที่จะปะทุขึ้นมาได้อีก คือมันยังไม่ดับอะทากะ
อืม
เออ คือมันแบบ
ก็เลยบอกว่าไม่เสียชีวิต
คือมันยังระเบิดได้นั่นเองแหละค่ะ น่ากลัวมากนะ ถ้าตอนนี้ระเบิดโดโซรุค่ะ
ใช่
อืมร้อนใช่
ร้อนร้อน
เดินมาถึงข้างล่างแล้วทุกคน วิวสวยมาก สวย เมื่อกี้น้องม้าตอนแรกเข้าน้องม้าอยู่ด้านหน้านะคะ แล้วก็เอกับทากาเดินมาตามน้องม้ามาใหม่ น้องม้าย้ายมาตรงนี้ เดินมาใหม่นะคะ นัตโตจังรอ แล้วก็มาเดินใหม่ ใกล้ไหม
เข็มปก
ตัวใหญ่ไหมทากะ
ใหญ่มาก
ดูเชื่องมากเลยเนาะ
กินยากินยา
กินหญ้า ตัวนี้ยืนหลับอะทากะ
น่ารัก
เป็นไงบ้าง สนุกไหม หนาวแล้วเนี่ย
早いや。
<laughs> แดดออกแล้วอะทากะ ทากะช้าไม่ทันนัดจังเลย
そうや。
นะคะ
パパ早くや。
ไม่ทันเลยนะ
待てよ。
โอ้すごいじゃん。 <laughs> いいね。ถ้าช่วงฝนตกน้ำเยอะๆนะ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นแบบน้ำแบบเยอะ
ไม่ดินเปลี่ยนสี
ใช่ดินเปลี่ยนสี
ตอนนั้นปกติน้ำ
อืม เมื่อกี้ม้าไง ม้าอยู่ตรงไหนแล้วทะคะ
เออตอนนู้นเร็วほらกินน้ำอยู่
ม้าเดินไปนู่นแล้ว
แล้วก็อันนั้นไม่รู้
โคเมซึกะโคเมซึกะ
อะไรนะ
อ่ะให้ดูรูปก่อน
นี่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 
เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้
そうそうそう
แล้วก็เป็นแบบนี้ทุกคน ไอจีซุ
อันนั้นนะ
อ๋อ
เกิดมาสามพันสามร้อยปีที่แล้ว
สามพันสามร้อยปี ตรงนี้ค่ะ
ระเบิด volcano volcano
ไปดูไหม อืมอืมอืมเดี๋ยวให้ทากาพาไปดูด้วย
นี่นะ
ตรงนู้นค่ะ สามพันสามร้อยปีที่แล้วนะคะ นี
ไปดูไหม่เข้าหมู่แล้วก็สามพันปี
เมื่อวานที่เอกับทากาพาทุกคนไปเที่ยวแล้วอะค่ะ ตรงแอ่งที่เป็นแอ่งตรงนี้คือแบบเก้าหมื่นปีที่แล้วอะค่ะ เคยแบบภูเขาไฟระเบิดก็เลยทำให้ดินตรงนี้คือแบบแหว่งไปเลยอะค่ะ
แล้ว แล้วก็สามพันปี
แล้วก็ตอนนี้คือก้อนนี้สามพันปีขึ้นมาใหม่อะค่ะ แล้วก็จากวิวตรงนี้นะคะ ทุกคนสามารถเห็น
何してん何してんの
ภูเขาของนากาซากิได้นะคะ ตรงนี้คือนากาซากิแล้วอะถ้าวันอากาศดีๆ แต่วันนี้มีเมฆค่ะ นี่แบบนี้เลย
itu 長崎ได้เลย
อืม เห็นนากาซากิด้วย เย
あそうミルクアイキン
้ <laughs> อืม อืม อร่อยมาก อร่อยไหมครับ
อร่อยมาก
อร่อยมากอ่ะ
อืมคุณป้าพนักงานบอกว่าเห็นไพ่เกียวโต
อืม
แล้วก็ไก่ไม้ครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าจะบอกก็ไปมาไปนากาซากิ
อืม
เขาตกใจเลย
อืม
อาทิตย์ที่แล้วก็คนมาจากโอซาก้าผู้ชายมี
อืมเกียวโตด้วยหนักเลย
เกียวโตด้วย
โอ้นะคะ อากาศดีแล้วอะค่ะ ว้าว
うわ大きい大きい
โอ้สวยมาก
大きい大きい大きい
นี่เมื่อกี้เรายืนถ่ายรูปกันตรงนี้เนาะ
うん大きい大きい
ใหญ่มากแต่เดี๋ยวเราจะลงไปตรงนู้นค่ะ
うわ
สีเขียวๆ
あれね米塚
อันนี้ใช่ อันนี้เนาะภูเขาไฟที่ยังระเบิดนะ ยังไม่เสียชีวิต
<laughs> ต้มต้นไม้ไม้โกลโกล
อ๋อ
ほらスイカ
เออ เป็นคนคอนโทรล
そう
ถ้ามันระเบิดอะทะคะทำยังไงดี
อีกใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้
โอ้ย มันไม่เหมือนตอนมาทะกะ
อืม
คือตอนเนี้ยทุกคนคือฟ้าเปิดแล้วก็แบบ
ああやった
สวยมากอะ
ーうん
ใหญ่มาก ว้า
ถ้าสามพันสามร้อยปีที่แล้วเราอยู่ที่นี่จบแล้วไอ้จัง
ว ระเบิด
わかんないもん
ไกลมาก
すげえじゃん
สุดยอดภูเขาไฟสามพันปีที่แล้วนะคะ ว้าว ว้าว นี่เลย โอ้ด้วยความที่เขาเคยเป็นภูเขาไฟระเบิดมาก่อนนะคะ ก็เลยต้นไม้จะไม่ขึ้นที่ภูเขานะคะ แล้วก็รอยดินที่แตกๆนี่คือ Kumamoto เคยแผ่นดินไหวก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ เป็นรอยแบบแยกๆ โอ้โห นะจ๊ะ นะจ๊ะ โอ้โห
米塚<laughs> เรามาจาก京都ไปฮิโรชิมะแล้วก็วันนี้มา Kumamoto ไปตอนนี้จะไปนากาซากิแล้วครับเจอกันที่นากาซากิเลยครับ
โอเค let's go จะเข้าทางด่วนไปนากาซากิแล้วนะคะ
อันนี้ไฮเวย์นากาซากินะ
อ๋อ
長崎
さあ、ここからハイウェイです。
および佐世保方面へ。
よいしょ。そうです。
พระอาทิตย์จะตกดินแล้ว
長崎ไม่ได้มานานแล้ว
อืม กี่ปีนะ นานมาก
หกปี いやもっとやแปดปีอะแปดปี
ใช่นานมาก
จังหวัด長崎です
นากาซากิคือทะเลอะนะคะนะจังเลเลเล
なっちゃん長崎関連
ย
なんか普通で。あ、なるほど。ごめんなさい、これで。はい。ほら。
เข้ามาในเมืองแล้วค่ะ
信号で右方向。
กินอะไรคะ
อยากกินอาหารอิตาลีหรือว่าอาหารสเปน
อืม
หรืออาหารจีน
อืม วันศุกร์ร้านอะไรก็เต็ม
そう
ตกลงกินอาหารจีน
อาหารจีนอาหารจีนก็อยากกิน
เรียกตัวใจมาตัวอาหารจีนโอเคไหม
じゃあエビでお願いします。はい。
อ่า
ข้าวผัดกุ้งไข่เจียว
น่ากินมาก จานใหญ่มากนะ
หอมมาก
น่าอร่อยมาก
นี่นะขนมจีบกุ้งใช่ไหม
อ่า
อันนี้เกี๊ยวซากุ้ง
อืม
แล้วก็อันนี้นะเรียกว่าโชลงโปไก่ทอดผัดพริก
น่ากินมากค่ะ
はい、長崎ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
ใช่ วันนี้นะเราเป็นโฮมสเตย์นะ
พักแบบโฮมสเตย์นะจ๊ะนะจ๊ะนากาซากิระพรุ่งนี้เราจะพาทุกคนนะคะ ไปเที่ยวที่บริเวณนากาซากิอีก ยังไงก็ฝากติดตาม อี พี ต่อไปด้วยนะคะ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตามให้พวกเรา Omiyage JAPAN ด้วยนะคะสำหรับวันนี้
สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ